โรคที่มากันหน้าฝนนะ ช่วงนี้หน้าฝนเนาะ โรคที่มากันหน้าฝน และเป็นโรคที่เราต้อง ระมัดระวังเราต้อง สังเกตนะใช้วิธีการสังเกต มันก็คือโรคปากเท้าเปื่อยนี่เอง นะโรคนี้มากันหน้าฝน ต้องระวังนะครับ ให้สังเกตดูการกิน ว่ามันกินปกติไหม เพราะวันนี้มันจะเจ็บปากก่อนนะ มันจะเจ็บปากแล้วก็เจ็บขา มันจะมีแผลผุพองออกมาจากข้างในปากนะ แต่เราสามารถรักษาได้นะไม่ต้องไม่ต้องตกใจ รักษาตามอาการ โรคปากเท้าเปื่อยในแพะแกะนะครับ ก็วิธีป้องกันก็คือเราต้องฉีดวัคซีนนะ แต่วัคซีนมันมีหมดอายุนะครับ บางคนฉีดครั้งเดียว ก็ไม่ได้ไปฉีดอีกก็โอกาสเป็นเหมือนกัน บางทีฉีดแล้วก็โอกาสเป็นก็มีเหมือนกันนะครับ ก็หลายสาเหตุนะครับ แต่ถ้าเป็นแล้วเนี่ยเราพูดถึงการเป็นแล้วรักษายังไง นะการรักษาใช้ยาม่วงครับ ยาม่วงอันดับแรกเลยทำความสะอาดแผลแล้วก็พ่นยาม่วงใส่เลยครับ โดยส่วนมากแล้วแพะแกะมันจะออกมาตรง ปากก่อนนะเห็นที่ปากมันเลยแผลออกที่ปาก ออกปากมากจะมากกว่าออกที่ ที่เท้าที่กีบมันนะครับ ก็พ่นยาม่วงเข้าไป เอายาม่วงพ่นเช้าเย็นเช้าเย็นนะครับ แล้วก็ ฉีดยากระเสบเข้าไปครับยากระเสบ แต่ส่วนมากแล้วพอมันเป็น ปากเท้าเปื่อยเนี่ยมันจะปวดเจ็บปวดด้วยนะ เราต้องเอายาแก้ไข้ช่วยด้วย ยาแก้ไข้ที่มียาแก้ปวดร่วมด้วยนะนะอย่างเช่นพวกบูตาซิลอะไรอย่างเงี้ยนะ ที่มันมียาแก้ปวดร่วมด้วย ก็จะจะดีกว่านะเพราะว่ามันจะได้หายปวด นะแล้วก็ฉีด ยากระเสบนะครับ พวก ยาปฏิชีวนะยากระเสบ พวกเพนไดสเต็ป แอล เอ พวกนี้นะครับ ก็ใช้เวลาหลายวันอยู่นะครับเป็นอาทิตย์บางทีสองอาทิตย์นะครับ บางทีก็อาทิตย์เดียว บางตัวเริ่มเป็นถ้าเริ่มเป็นรักษาง่ายนะ สามวันสี่วันก็หาย ก็ให้ระมัดระวังดูการกินของแพะแกะนะครับ ถ้าแพะแกะ ไม่ค่อยกินละดูอาการละเริ่มจะ ลักษณะเหมือนปวด เจ็บปวดที่ปากมันนะ เราก็ต้อง ดูเราต้องดูนะครับ ก็แต่รักษาได้นะครับรักษาได้ ยังไงก็ ฟาร์มไหนเป็นก็รักษาตามอาการนะครับ ก็ขออย่าให้เป็นนะครับถ้าเป็นแล้วก็ เราก็ลำบากนะต้องเพิ่มเวลาเรามาทำงานก็ ไหนจะทำงานไหนจะ ต้องมาฉีดยาม่วงต้องมาฉีดยา แก้ไข้แก้ปวด ยากระเสบอีกนะครับ ยังไงก็ป้องกันไว้ก่อนก็ได้นะครับป้องกันไม่ได้นะต้องป้องกันไว้ก่อนยิ่งดีครับ แต่ถ้าเป็นแล้วรักษาตามที่ผมว่านะครับ